ลมดีค่ะ สบายดีทุกท่านเด้อ มีใครว่างก็แวะมาทักทายกันได้เด้อจ้า มื้อนี้อากาศ เสียงก็สิน้องๆจักหน่อยเนาะ มื้อนี้ขึ้นงานใหม่เนาะมื้อนี้เนาะใครว่างก็เข้ามาคุยกันได้เด้อจ้าเด้อ ออกมาเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดปูกะโลเนาะ แต่มื้อนี้เพิ่นเก็บงานกะโลเนาะมื้อนี้เนาะ ใกล้สิปูแล้วแหละ เก็บงานอยู่ แห้งอีหลี ลมแรงแรง แรงอยู่ ทักทายสบายดีเนาะ ไผว่างก็แวะ ทักทายได้เด้อ บ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนแล้ว มีไผได้เฮ็ดงานอยู่บ่เนาะ พ่อบ้านทางกรุงเทพก็หยุดงานกันอยู่ บ่มีงานเฮ็ดเนาะ มาใช้เงินก่อนยังบ่ได้มาหาเงินเลย เสียงก็สิดังๆจักหน่อยเนาะ ช่างเพิ่นเปียกะโลอยู่ ตัดกะโลเนาะ บ่มีไผเข้ามาคุยก็สิมาสิเปิดไว้อยู่นี่แหละเด้อจ้าถ้าไผว่างก็แวะเข้ามาคุยกันได้เนาะ นั่งอยู่นี่ก็ลมพัดตาก็อยากนอนและง่วงนอนขนาดเพราะว่าอากาศมันเย็นๆหนาวๆจักหน่อยเนาะ ลมพัดแรงๆอะนะ มาบ้านช่วงนี้ไผก็เฮ็ดแต่เรือนเนาะ เฮ็ดแต่เรือนหลายหลาย ไผเป็นช่างเฮ็ดเรือนได้เงิน บ้านหนิงอะเนาะ ไผเป็นช่างเรือนช่างรับเหมานี่ได้เงินดีเลย สบายดีหนึ่งคนเด้อเข้ามาทักทายสบายดีเนี่ยเนาะ สบายดีแม่ตุ้ยสบายดีจ้า <laughs> เป็นจั่งใดเนาะแม่ตุ้ยทางหน้าหนาวบ่เนาะ ทางนี้อากาศเย็นๆลมๆอยู่เนาะ มื้อนี้ออกมานั่งเอาอากาศชมวิวลมแรงแท้ลมแรงจ้ะแม่ตุ้ยลมแรงแรงเพราะว่ามันโล่งอะนะแม่ตุ้ย มันโล่งมาลมทั่งเลย <laughs> ออกมาเบิ่งสร้างบังกะโลเนาะ บ่ได้ทักบ่ได้อั่นมาพูดคุยกันโดนแหละย้านพี่ๆทุกคนลืม <laughs> มื้อนี้หนาวบ่ บ่หนาวปานใด แม่นจะบ่หนาวแต่ว่าลมแรงแรงน่ะแม่ตุ้ย สบายดีปีใหม่จ้าสบายดีปีใหม่เด้อแม่ตุ้ยเด้อขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ มีร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเด้อ ให้อันโรคโค มาบ้านนี้ก็บ่ค่อยได้ไลฟ์เนาะบ่ได้ไลฟ์โดนแล้วเพราะว่าบ่ค่อยว่างปานใดหั้นนะ บ่ค่อยว่างไปนั่นไปนี่ไปหั้นไปนี่แล้วก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์สดปานใด หนิงคือกันเด้อขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆจ้าขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อแม่ตุ้ยเด้อ มาบ้านก็ยังบ่ทันได้มีแม่นแล้ว มาบ้านก็ยังบ่ทันได้มีเวียกเฮ็ดอยู่ ยังบ่ทันได้มีเวียกมากรุงเทพก็บ่มีเวียกงาน กรุงเทพก็หยุดงานไปเก็บพ่อบ้านอยู่กรุงเทพเนาะ พ่อบ้านอยู่กรุงเทพก็บ่มีงานเฮ็ดเลยแม่ตุ้ย <laughs> เพิ่นอยากมาอยู่เนาะ มาได้จักมื้อแล้วนิ้งกลับมาสิเป็นเดือนเลยเด้แม่ตุ้ย ได้เดือนหนึ่งแหละเนาะ กลับมาก่อน กลับมาก่อนช่วงที่ว่าโควิดเพิ่นระบาดระบาดใหม่ๆน่ะกะนิ้งกลับมาก่อนเนาะ ก็เลยอั่นวิดอยู่ จ้ากลับมาได้เดือนหนึ่งแล้ว เพราะว่าอยู่กรุงเทพก็บ่มีงานน่ะนะแม่ตุ้ย เพราะบ้านเพิ่นอยู่กรุงเทพก็งานบ่มี <laughs> ตอนนี้นอนกันอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังปล่อยให้มาอยู่บ่เนาะกรุงเทพเนาะ เพิ่นยังปล่อยให้อั่นแรงงานกลับบ้านได้บ่เนาะ เพราะบ้านเพิ่นอยากกลับอยู่ เสียงลมแรงบ่ค่อยได้ยินค่ะ เสียงลมแรงบ่แม่ตุ้ย <laughs> มันสิมีเสียงลมแหน่แล้วก็สิมีเสียงอั่น สิมีเสียงช่างเพิ่นเฮ็ดงานเนาะแม่ตุ้ยเนาะ ช่างเพิ่นเฮ็ดงานนำแหน่มื้อนี้ เพราะว่าช่างเพิ่นมาปูกะโลเรือนให้เนาะ ลมก็แรงอากาศก็เย็นดี เพราะว่าทางนี้มันโล่งหั้นนะโล่งลมลมแรง นิ้งอยู่บ้านใด อยู่บ้านแก้งกอกแม่ตุ้ย อยู่แก้งกอก อยู่สะหวันนะเขตแก้งกอกรู้จักบ่ แก้งกอกแคนน่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ออกมาอยู่นะ พอดีนิ้งมาได้อั่นมาซื้อที่อยู่บ้านนาคูเนาะก็เลยได้ออกมาอยู่ข้างนอกแหน่ แต่บ้านแท้ๆก็อยู่แก้งกอกพู้นแหละ โอเค เคยไปสมัยเป็นสาว <laughs> แม่นบ่แม่ตุ้ยเคยมาบ่ผู้ที่สร้างเพิ่นสิมาอั่น มาอั่นติดเพดานให้เนาะ เคยมาแก่งกอกสมัยเป็นสาวแม่นบ่ <laughs> อากาศดีเด้อแม่ตุ้ยแถวนี้ <laughs> บ้านนอกเราเนาะบ้านนอกเรามันก็สิโล่งๆแบบนี้จักหน่อยเนาะ แต่ว่าลมแรงแรง ลงมานั่งเล่นอยู่ลุ่มพี้ล่ะ หาบ่อนนั่งก่อนเด้อ <laughs> ผู้ที่สร้างเพิ่นอั่นเข้ามาเฮ็ดงานเนาะย้านมันเกะกะเพิ่นเนาะ ลืมกดเลิฟให้อีอีกดก่อนจ้า ขอบใจหลายๆแม่ตุ้ยเข้ามาคุยก็ดีใจแหละเนาะ ลมแฮงดี สบายดีเด้อใครเข้ามาใหม่ก็ทักทายกันหน่อยเด้อจ้า บ่ รวยไม่เลิกมากดให้อีกบ้านเด้อขอบใจหลายๆเด้อ รวยไม่เลิกเนาะขอบใจหลายๆเด้อ ที่เขามาทักทายเนาะบ่ค่อยได้ไลฟ์สด หากะไลฟ์อันตั้งแต่มาแต่เมืองไทยเพิ่งไลฟ์ครั้งแรกเลยเด้นี่ <laughs> เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาแรกเลยเด้นี่ <laughs> เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลานั่งไลฟ์ปานใดเนาะแต่ก็ลงคลิปเรื่อยๆอยู่เนาะ รวยไม่เลิกอยู่ไสเนาะตอนนี้เนาะ บ้านแม่เองอ๋อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณแม่ตุ้ยหลายๆเนาะ เป็นจั่งใดแม่ตุ้ยบรรยากาศบ้านนอก <laughs> บรรยากาศบ้านนอก ก็สิเงียบๆจักหน่อยเนาะได้ยินแต่เสียงกบเพิ่นกบใหม่จากบ้านนี่ฮานคักๆ <laughs> คักๆว่าแม่ตุ้ยว่า <laughs> จากบ้านแก้งกอกมาบ้านนักคู่นี่ก็บ่ไกลกันปานใดเนาะนิ้งก็ขี่รถไปขี่รถมาอยู่เนาะแต่ตอนตอนแลงแล้วนิ้งก็สิกลับบ้านแก้งกอกเนาะ เพราะว่าบ้านนิ้งยังบ่ทันได้ขึ้นเลยบ้านยังบ่ทันแล้วเนาะ เพราะว่าหลายคนก็บอกให้ขึ้นปีนี้แหละ เป็นไดเบิด หลับอยู่นะ <laughs> โอเคสบายดีเสริมสบายดีสาวนก สวรรค์บ่าวลาวใต้ <laughs> เพิ่งมาไล่เนาะบ่ได้ไล่โดนแหละมื้อนี้มีโอกาสดีๆก็เลยมาไล่ จะมาอยู่ลาวเลยบ่ ฟังเบิ่งอยู่จ้าฟังยังยังบ่แน่นอนเนาะถ้าว่าถ้าว่าอยู่ได้ก็อาจจะอยู่เลยแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเพิ่นเปิดให้ไปทำงานอีกกันก็อาจจะไปอีกนั่นแหละเนาะแต่ก็ยังบ่ฮู้หั้นน่ะ หากะเห็นว่ะ <laughs> พอดีมื้อนี้ออกมาบ้านนักครูเนาะออกมาเฮือนก็เลยมานั่งไล่ <laughs> ให้หัวใจ ให้หัวใจพลังบวกมาอีก มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวเด้อมาเที่ยวบ้านเด้อย่างกันเด้อย่างหามุมก่อน <laughs> ลมมันแห้งหลายหนาจนบ่เป็นตาเอาเลย <laughs> สบายดีนกแม่ตุ้ยสบายดีเด้อ นกสาวลาวเนาะ นกสาวลาวกับอันแม่ตุ้ยสบายดีสาวนกนกสาวลาวบ่าวลาวใต้ อันนกอันสาวอันสาวสวรรค์ได้เฮ็ดงานแล้วบ่ มีงานเฮ็ดอยู่บ่ช่วงนี้ฮะ เห็นพ่อบ้านนอนนอนมาหลายมื้อแล้วพ่อบ้านนะ สบายดีแม่ตุ้ยนกสาวลาวก็ทักทายแม่ตุ้ยเด้อ ลมแฮงขนาด อวยมาทางนี้คือสิอยากมืดๆจักหน่อยเนาะ กำลังเฮ็ด เอาได้งานแล้วเฮ้ย ได้งานแล้วบ่ ได้งานไผมาเฮ็ด งานเจ้นะ ทักทายสบายดีทั้งสี่ท่านเด้อ มาชมบรรยากาศยามยามแล้งเนาะยามนี่เนาะ แล้วการ พักกัน เนาะผักกระเดากำลังป่งทางน่ะ สบายดี สบายดีมาเลิฟให้อีกบ้านเด้อ มังกรทองคำขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีครับ สบายดีบ่อ้วน บ่อ้วนอยู่แบบอีสานบ่ได้พ้อกันโดนแหละอย่าฝ่าลืมกันเด้อ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจเนาะ บ้านแม่เองอ๋อมังกรทองคำขอบคุณหลายๆเด้อแม่ตุ้ยเด้อ สบายดีอ้วน แม่ตุ้ยทักทายบ่อ้วนเด้อ ยังสวยอยู่ ยังสวยนี่อีหยังเนาะ <laughs> ยังสวยเนาะบรรยากาศบ่บ่อ้วน <laughs> บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาบ่ <laughs> เดี๋ยวสิพาย่างน้อยหนึ่งเนาะ พาย่างน้อยหนึ่ง บรรยากาศก็สิอยากแห้งแล้งจักหน่อยเนาะช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้ง มันเป็นช่วงหน้าแล้งแหน่จักหน่อย ผักกระเดาก็มีเด้นี่หลังบ้านนี่มีมีต้นผักกระเดานำเนาะใครอยากกินผักกระเดามาเด้อกลับไทยวันไหน ยังบ่ฮู้เลยพี่อ้วน เพราะว่าด่านเพิ่นคือสิยังโดนเนาะ ยังยังโดนอยู่ที่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดนะด่านเปิดก็อาจสิไปอีกเนาะ หนาวบ่ สาวนกนกสาวลาวถามว่าหนาวบ่ก็บ่หนาวปานใดแต่ว่าลมแฮงแฮง เพราะว่าอันอากาศมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วว่าแต่ว่ายังมีลมแฮงๆอยู่ ลมแฮงอีหลีได้ช่วงนี้ฮะ ลมอันหนาวก็บ่ว่าดอกแต่ว่าลมนี่โอ้อยู่บ่ได้เลยลมแฮงหลายเนาะ สบายดีอ้วนรวยไม่เลิกรวยไม่เลิกทักทายเด้อบ่อ้วนเด้อ <laughs> สบายดีสาวติ๊กติ๊กสาวลาวฝั่งโค้งสบายดีเด้อ ได้เฮ็ดงานอยู่บ่หรือว่าหยุดแหละ ร้านอาหารร้านกับข้าวหยุดบ่ช่วงนี้ สบายดีติ๊กรวยไม่เลิกทักทายเด้อ งานเย็บผ้าบ่ค่อยมีให้เฮ็ดเลยเด้ช่วงนี้ก็ได้ พ่อบ้านก็นอนอยู่แต่บ่ฮู้ว่าพ่อบ้านเพิ่นได้งานมาเฮ็ดนำเขาแล้วหรือยังเนาะ <laughs> สบายดีทุกคนจ้าสบายดีสาวติ๊กนกสวรรค์ทักทายเด้อ ทักทายสาวติ๊กเนาะขอบคุณกำลังใจทั้งหาล้านดวงใจเนาะมื้อนี้ <laughs> สบายดีทุกคนนกสาวลาวสวรรค์ก็ทักทายทุกคนเนาะผู้ดีอั่น เปิดไลฟ์ขึ้นมาเบิ่งว่าสิอันสิลองไลฟ์เบิ่งเผื่อว่ามีอันพี่ๆเพิ่นเข้ามาทักทายเนาะ สบายดีสาวติ๊กว่าอันนกสาวลาวสวรรค์ก็ให้หัวใจพลังบวกมาสี่ดวงเลย กดกดเยี่ยมให้อีกบ่ <laughs> กดไลค์ให้เนาะ <laughs> ลมแฮงกันแล้วหน้าจนบ่เป็นตาเอาเลยหน้าตาก็ได้ <laughs> ผมก็ หยงหมดแล้วอยู่นี่ มื้อนี้มาเบิ่งสร้างเพิ่นสิอั่นติดเพดานให้เนาะ ถามมาเบิ่งนำกันเนาะเพดานว่ามันสิงามส่ำใดเนาะ <laughs> อยากอยากขึ้นเรือนเลยอยากมาอยู่แหละ เพราะว่าอากาศมันดีอีหลีได้มาอยู่แถวนี้ค่ะอากาศมันดีมันงามนะ แล้วก็ฝุ่นบ่หลาย ฝุ่นบ่ค่อยหลายเด้บ่อนเรือนนี่เพราะว่ามันเป็นทางยางเนาะ แต่อยู่บ้านเฮาอยู่แก้งกอกนั่นฝุ่นหลายหลายมันเป็นดินนั่นดินแดงอะนะ สบายดีติ๊กแม่ตุ้ยทักทายเด้อสาวติ๊กเด้อ ทักทายสบายดีเนาะ ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาทักทาย สบายดีแม่ตุ้ยแม่ตุ้ยนุ้ย สาวติ๊ก ติ๊กสาวลาวฝั่งโขงทักทายแม่ตุ้ยนำเด้อ มาอยู่บ้านอากาศเปลี่ยนลมแฮงแล้วก็เป็นหวัดเด้ เป็นหวัดเป็นไออยู่ได้แต่ว่าคือสิบ่แม่นโควิดดอกเนาะ <laughs> อากาศมันเปลี่ยนน่ะนะก็เป็นกันหลายเด้เป็นนำอากาศนี่แหละ อากาศมันหนาวหว่างสองสามมื้อนี่หนาวหนาวหนาวจนบ่อยากอาบน้ำพู้นแหละ <laughs> อากาศหนาวแฮง บ่ฮู้ว่าตอนนี้จักโมงแล้วเนาะกินข้าว แบตก็ แบตก็สิหมดแม่เป็นหวัดแต่ปีกายนี้ปีนี้ยังบ่เซาเทื่อ <laughs> แม่นเลยแม่ตุ้ยเอ้ยมามาบ้านยามใดเป็นหวัดตลอดเลยแบบว่ามันอากาศมัน อากาศมันแน่แล้วก็ฝุ่นก็หลายนะบ้านเฮามีฝุ่นเนาะ ฝุ่นทางแดงอะนะมันก็แพ้อากาศนำนะหนิงว่านะ สามโมงยังห้านาทีอ๋อใกล้สิสามโมงแล้วเนาะ อีกจักหน่อยนิ้งก็สิได้กลับแก้งกอกแล้วเนาะ เพราะว่าออกมาบ้านนาคูแล้วมาเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ตอนเย็นๆแหน่นิ้งก็กลับกลับแก้งกอกเนาะ พาทุกคนไปเบิ่งอันผักกะเดาก่อนเด้อ <laughs> พาย่างในเดินนี่แหละเนาะ แต่ว่ามันก็สิเหลื่อมๆแน่เนาะมันแดด เหลื่อมแฮงบ่ ผักกะเดานี่อันเอาไปลวกกิน เอาไปลวกกินกับป่นป่นกบนี่นะลาบปลานี่แซ่บนะ ดอกมันยังบ่ทันหลายเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งกันแป๊บหนึ่ง นี่สิเป็นผักกะเดามันกำลังแตกยอดนะ ดอกเต็มอยู่ได้นี่ เห็นว่ามันเป็นกิ่งก้านเนี่ยนี่ แต่ว่ามันเป็นดอกเลยทุกคน อยากป่นกบ โอ้แม่ตุ้ยอยากป่นกบกินกินกบคือกันเนาะ ช่วงนี้กบกันแซ่บได้ช่วงนี้กบมันมันเนาะกบเขาขุด คือให้หน้าแบบนี้นี่ มีได้กระปู ขึ้นมาหลิ่นเวียงเดินนิง ถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่แม่ตุ้ย ถ้ามีโอกาสอยากไปอยู่เนาะ เห็นบ่คัก เห็นบ่คักนะ หรือว่ามันมืดบ่ <laughs> สงสัยแบบว่ามันมืด ของมักเลยกบแม่ตุ้ยว่ะ นิ้งน่ะกินป่นกบได้ทุกวันเลย กินได้เลยได้แม่ตุ้ยเอ้ย แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นดอกมันหั้นนะเฮาแนมมันขึ้นสูงเนาะมันก็เลยบ่ค่อยเห็น นิ้งน่ะป่นกบกินเกือบทุกวันเลยกิน <laughs> ลวกขมกระดาวแซ่บๆแม่น ให้เบิ่งบรรยากาศนำเด้อจ้าทุกคน นี่นี่คืออันไหหน้าแบบนี้อ่ะเนาะ ไหหน้าแบบนี้มันสิมีกระปูเด้ กระปูกบนำเนาะ ป้าไปเอาน้ำอีพ่อเด้อกบฮะหลายบ่ติอันอาติก แล้วแล้วขุดบ่ เอออยากไปอยู่นะใกล้ๆหนึ่งคำเถ่านี่คันฮู้เฮือนสิไปเล่นอยู่ อยากไปเล่นอยู่เพราะว่าทางไปคำเถ่างามงามคอยรถสะออน ทางดีแท้ๆ ทางดีอีหลีเลยทางไปคำเถ่าค่ะ เดี๋ยวเขาก็เปิดตลาดใหม่เนาะ เดี๋ยวมันเปิดตลาดใหม่เลย นักคู่กับคำเถ่าก็อยู่บ่ไกลกันปานใด แดด <laughs> ออกไปข้างนอกก็แดด คุดพอได้อยู่หวัดดีครับ สบายดี สบายดีพี่ยังเนาะอ่านอ่านอ่านสื่อบ่ออกเลย <laughs> อ่านสื่อภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะ สบายดีเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ลาวยามยามนี้เนาะยามแล้งๆนี่มันก็สิอยากแห้งๆจักหน่อยแน่เนาะ <laughs> สบายดีทั้งแปดคนเด้อ ฮ้อนบ่ครับบ่ฮ้อนเด้อยู่พี่อ่ะหนาว หนาวลมเนาะอยู่พี่เนาะ กาลุนกาลุนบ่สบายดีกาลุน แม่ตุ้ยทักทายเด้อกาลุนกาลุมนี่แหละเนาะ คือสิฮ้อนอยู่อะหาว่าซั่น <laughs> บ่ฮ้อนได้แต่ว่ามันแดดแดดแต่ว่าแดดลมหั่นน่ะ กาลมกาลุม <laughs> กาลมกาลุม แม่ตุ้ยทักทายเด้อ บ่ฮ้อนเด้อแต่ว่ามันแดดซื่อๆมันแดดนั่นแดดลมมันนะ ผู้ดีอยู่ได้ส่ำนี้นะหนาวก็บ่หนาวปานใดฮ้อนก็บ่ฮ้อนเนาะ สบายดีบีพ่อใหญ่โกบ่าวลาวจำปาสบายดีเด้อสวัสดี บ่าวลาวจำปาเนาะ ขอบขอบใจเด้อที่เข้ามาทักทายเนาะ บ่ฮู้ว่าอันด่านเพิ่นเปิดให้อั่นบ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยกลับมาลาวได้บ่เนาะทุกคนฮู้บ่ สบายดีพ่อใหญ่โกแม่ตุ้ยว่า แม่ตุ้ยทักทายเด้อ ปิดนำเนาะเพราะว่ามันลมแฮงนะฝุ่นมันหลาย อากาศดีแม่นอากาศดีดีนี่ สงสัยยังมาบ่ได้เนาะ ยังกลับบ่ได้เด้อเพิ่นบ่ให้เข้า บ่อ๋อ แสดงว่าอันคนลาวเฮายังมาละอันมาลาวบ่ได้บ่หรือว่าจั่งใด แต่ว่าเรื่องไปน่ะไปบ่ได้แน่นอนเนาะ เพิ่นบ่ให้เข้าแม่นแม่นแม่ตุ้ยว่า อืมต้องรออีกประมาณสิ้นเดือนอาจสิมาได้อยู่เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นอยู่ไทยเนาะเพิ่นอยากกลับมาบ้านหั้นนะ พ่อบ้านของหนิงน่ะเพิ่นอยากกลับมาบ้านแต่ว่าช่วงที่หนิงมาน่ะเพิ่นยังเปิดให้ให้ข้ามอยู่เนาะเพิ่นให้เพิ่นพาข้ามหั้นนะ ข้ามมาเซ็นตามตามด่านนั่นแหละเพิ่นพาข้าม ข้ามมาได้ปกติ แต่ว่าไปบ่ได้เนาะช่วงนี้เนาะ คือมีคนกลับอยู่แต่ว่าต้องกักโตวแม่นบ่ อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจเนาะว่ากลับได้หรือบ่ได้เนาะ ถ้าเกิดว่ากลับได้ก็มากักโตวอยู่ลาวเฮาก็อาจ อาจสิอาจสิมีส่วนมาได้อยู่นะ เพราะบ้านเพิ่นอยากมาฟังเบิ่งสิ้นเดือนพุ่นแหละ สบายดีแม่ตุ้ยสบายดีแม่ตุ้ยนุ้ย พ่อใหญ่โกะว่าสบายดีแม่ตุ้ยเด้อ คนลาวกลับมาอาจได้อ๋อ อยากฮู้ต้นนี้แหละพี่แม่ตุ้ย อยากฮู้ว่าถ้าเกิดว่าคนลาวเฮาอยากกลับมาบ้านหั้นนะอยากฮู้ตัวนี้แหละแต่ว่าต้องกักสิบสี่วันบ่ อ๋อกักสิบสี่วันเนาะช่วงนี้เนาะ แต่คนไทยเพิ่นบ่ให้เข้าเลยแม่นจ้าแม่ตุ้ยคือนิ้งนี่ถ้าเกิดว่าอยากไปอยากไปไทยนี่ก็ไปบ่ได้เนาะ แม่นแหละ ถ้ามาได้ก็อันพ่อบ้านเพิ่นอาจสิมาตามหลังเนาะ ขออนุญาตปิดปากเด้อเพราะว่าฝุ่นมันเนาะลมมันมาแหละฝุ่นหลายนะ นี่ ฝุ่นกองดินทรายตัวนี้แหละ <laughs> ฝุ่นมันผาดดินทรายตัวนี้เนาะ จักหน่อยดินทรายนี่หมดญ้อนลมเด้อนี่ นิ้งว่านะ แบตนิ้งก็สิหมดแหละ นิ้งก็สิขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเนาะสิเข้ามาทักทายกันเนาะเดี๋ยวจังมาพ้อกันมื้อหน้าเด้อจ้า มื้อนี้ขอตัวลาก่อน สบายดีพ่อใหญ่โกสาวนก นกสาวลาวสวรรค์ว่าสิมาทักทายพ่อใหญ่โกนำเด้อกำลังสิลาเนาะบ๊ายบายนิ้งจ้าบ๊ายบายแม่ตุ้ย แล้วก็บ่าวอ้วน แล้วก็ไผอีกเนาะนี่ก็อันจำชื่อบ่ค่อยได้เนาะ <laughs> บ๊ายบายทุกคนไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะ